สำหรับตะโขง สัตว์เลื้อยคลานที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนจระเข้ แต่จะมีจะงอยปากที่เล็กและเรียว แถมยังเปราะบางมากๆ กินได้นะคะ ก็เพียงแค่ปลา ปู กุ้ง หรือสัตว์ขนาดเล็ก เป็นอาหารเท่านั้น เรื่องที่ว่าตะโขงกัดคนจนถึงขั้นบาดเจ็บนั้น ไม่เคยเกิดขึ้นจริงในธรรมชาติ คงจะมีเพียงแต่เรื่องเล่าให้ตกใจกลัวก็เท่านั้นล่ะค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ตะโขงตามธรรมชาติ แทบจะไม่มีให้เห็น หรืออาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็เป็นได้นะคะ เพราะในอดีตเมื่อป่าโกงกางลดน้อยลง ตะโขงก็ถูกล่า เพราะมนุษย์อ้างว่าพวกมันจะมาทำร้ายเด็กๆ ทั้งๆที่ปากของมันแทบจะทำอะไรมนุษย์ไม่ได้เลย อย่าว่าแต่ตะโขงเลยนะคะ จระเข้ไทยที่เคยมีอาศัยอยู่ในธรรมชาติ ปัจจุบันก็แทบจะไม่มีให้เห็น เพราะมนุษย์ถูกปลูกฝังว่าจระเข้เป็นสัตว์ที่น่ากลัวและอันตราย เมื่อพวกเขาเจอจระเข้จึงมักจะจับตายเท่านั้น